คุณคิดว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวสมัยนี้โดนสามีทิ้งเหรอคะ คุณคิดว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบเราจะต้องอ้วนเพละขาใหญ่ก้นลายท้องลายแล้วใส่คอกระเช้านั่งอยู่บ้านเหรอคะ ไม่นะ เราอะเลือกเดินออกมาเองจากผู้ชายที่คิดว่าตัวเองเลอค่ามีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบ แต่สร้างปัญหาให้กับเราไง เราเลยเดินออกมาพร้อมกับลูกเพื่อมาสร้างความสุขให้ตัวเองมาตั้งหลักมาต่อสู้มาดิ้นรนเลี้ยงลูกมาเองไม่ได้รับความช่วยเหลือใด ๆ เลย เราดูแลทั้งลูกและเราก็ดูแลตัวเองด้วย เรารู้คุณค่าในตัวเอง ดังนั้นไม่อยากให้แม่ๆจิตตกถ้าไปเจอใครที่บอกว่าการที่จะไปคบกับแม่เลี้ยงเดี่ยวอะมันเป็นการลดคุณค่าในตัวคุณผู้ชาย มันไม่คุ้มค่าไม่ควรไปเอาแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ถ้าคุณผู้ชายคิดแบบนั้นก็ให้ไปเขาไปหากลุ่มของเขาอะสาวๆแบบไหน ก็ไปลองใช้ชีวิตแบบนั้นเลยค่ะ เพราะเราเองก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน เรารู้คุณค่าตัวเอง เราเชื่อว่าผู้ชายที่มีคุณภาพแล้วก็ใจกว้างพอ แล้วก็เขารู้ว่าการรักตัวเองแบบไหนเขารักตัวเองเป็น เรารักตัวเองเป็น แล้วเอาความรักอะมาแบ่งกันมาแชร์กัน ไม่ใช่เป็นการเล่นเกมมา take profit ซึ่งกันและกัน ความรักที่แม่เลี้ยงเดี่ยวแบบเรามองหาไม่ใช่ค่ะ จะต้องมี mindset ที่ตรงกัน คือมองหาคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่ได้หวือหวาไม่ต้องมาเล่นเกม ไม่ต้องอะไรเยอะไม่ต้องมาด้อยค่าซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ามันใช่ก็ไปต่อ ไม่ใช่ก็จบแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนและผู้หญิงแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบเรามีค่าค่ะ ไม่ได้รีบที่จะคว้าเอาใครก็ได้ ตอนนี้เรามีความสุขดีกับการใช้ชีวิตกับการทำงานกับการเลี้ยงลูก ไม่มีก็อยู่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งมีคนที่ใช่ก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสค่ะ ดังนั้นแม่ๆค่ะไม่ต้องจิตตกค่ะ เราอยู่สวยๆแบบนี้แหละค่ะ ใครด้อยค่าเราก็ปล่อยเขาไป